คุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผมได้มีโอกาสดูนะการประกวดนางสาวไทยต้องขอบอกว่าโอ้โหนางสาวไทยปีนี้สวยจริงๆไปดูบรรยากาศตอนที่เขาประกาศกันดีกว่านะฮะว่าใครจะได้รับตำแหน่งไม่ต้องดูแล้วนี่ดูภาพเลยว่าใครได้นี่
ครับบอสแน
จำได้ไหมมาที่สตูดิโอของเรานะฮะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะ
่
ค่ะใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าได้มาแล้วสำหรับผู้ที่ได้ครอบครองมงกุฎเพชรคนที่
ฮะ
สี่สิบแปด ของประเทศไทยนะคะแล้วก็ควบตำแหน่งขวัญใจช่างภาพด้วยสื่อมวลชนนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าเอ่อ Miss Intelligence
Intelligent
จากเวทีการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะสวยงามและก็เลอค่าขนาดไหนขอต้อนรับนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และแน่นอนรองอันดับหนึ่งและรองอันดับสองนะฮะ
แน่ โอ้โห
ค่ะ
จีน่า
ค่ะจีน่า
นะได้ไปเมื่อวานได้ดูด้วย
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
เออเห็นเห็นลุ้นแทนและร้องไห้ด้วยจีน่าอัชราพรรองอันดับหนึ่งฟ้าใสนะครับนี่เป็นยังไงบ้างครับฟ้าใสยังหลับอยู่หรือเปล่าครับเมื่อเช้านี้ในห้องแต่งตัวฟ้าใสอ๋ออาค่ะพี่
เสร็จ
สลบไปหนึ่ง
ตีสองอ่ะก็จะเลิก
นอนตีสองตื่นตีสาม
หรอ
ตื่นตีสี่เอ
ตื่นตีสี่ได้นอนสองชั่วโมง
อ นะครับยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่นะ
ไหวค่ะค่ะ
อ่ะ และรองอันดับสองได้แก่คุณแอมนั่นเองดุษฎีนะครับยินดี
ค่ะ
ได้นอนกี่ชั่วโมงคะ
ด้วย
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้โห
เออนะครับอ่ะอยากรู้ว่าอะไรแจ็ค
ผมอยากรู้นะว่านอกจากที่จะได้มงกุฎเพชรแล้วเนี่ยมีได้อย่างอื่นอีกไหมครับผม
ได้รถยนต์ Isuzu ค่ะ มิว เอ็กซ์ ค่ะแล้วก็ เอ่อได้ผลิตภัณฑ์ บี เอส อี บี เอส ซี ค่ะใช้ตลอดปี
ครับผม
เออนะครับ
ค่ะ
แม่สุดยอดเลย
ต้องบอกนิดนึงว่าจีน่าเนี่ยเป็นน้องของโจอี้
ครับ
ใช่
โจอี้เนี่ยได้เป็นนางสาวไทยในปีที่ผมเป็นพิธีกรละ
อืม
ครับ
อ๋อ
นะแล้วเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่นี่ในประวัติศาสตร์เลยนะฮะ เป็นกลุ่มพี่น้อง
พี่น้อง
ที่รับตำแหน่งนางสาวไทยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
จีน่า
ก็ตอนแรกแรกรู้สึกเอ่อกดดันนิดนึงอะนะคะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ที่กลัวที่กดดันเนี่ยเพราะว่ากลัวว่าคนจะหาว่าเป็นน้องแล้วก็หนูจะมีภาษีเดียวกับคนอื่นหรือเปล่า
ล็อกอ่า อ่า
ครับ
กลัวใช้เส้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อวานก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองอะค่ะ
อืม
ครับ
จากการตอบคำถามในหลายๆรอบค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้มีแฟนกันหรือยังเอ่ย
เออ
ไม่อะค่ะ
โสดกันหมดเลย
โอ
อืมแจ็คดี้ใจยิ้ม
ครับดีดีใจแล้วดีใจด้วยดีใจด้วย
แต่แจ็คมีแฟนแล้ว ค่ะ
จะจีบเลยไหมครับหรือยังไง
ครับผม ผมรักบิวครับผม
คนดีเป็นคนดี
ครับ
คือเขาบอกว่านางสาวไทยเนี่ยมดดำชอบถ้ามดดำอยู่มดดำต้องถามคำถามนี้แน่นอน
ว่า
ถ้าเป็นนางสาวไทยต้องแอปแอปเรียบร้อยหรือเปล่าเออ
แอปแอปหรือเปล่าแอปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
เออ
แอปหรือเปล่าแอปหรือเปล่าเออ
ไม่ ไม่เลยนะคะจริงๆนะเป็นคนที่
ตอบไหมแอปหรือเปล่าเออ
เป็นคนที่
ก็มีบ้างแหละมีบ้างแหละใช่ไหมล่ะ
บุคลิกแบบซนมากอะค่ะ ใช่
หรือว่าอาจจะต้องเป็นภาพ
เนี่ยแอบให้แบบเรียบร้อยหน่อยเป็นเพื่อภาพลักษณ์ขององค์กร
อ่า
อ่
ค่ะ
แน่นอนแน่นอน
าแน่นอนแน่นอน
แล้วแล้วจริงๆแล้วก็คือ
แต่ซนไหมคุณเป็นคนซนไหม
ซนมากค่ะ
เออ
ขนาดได้มงกุฎเมื่อวานหนูเข้ารถอีซูก็หัวโมงรถมันปุ้งอย่างเงี้ยมันเป็นแนวนี้
ปึ้ง เอาอย่างนี้ดีกว่าคือปกติเนี่ยเราเราจะจะเห็นแต่ภาพนางสาวไทยเนี่ยยิ้มสวยๆ
ครับ
อ่า
เคยทำหน้าตาตลกหรือหน้าตาที่แบบไม่สวยเลยหน้ากระจกบ้างไหมคะ
เออ
เออมีไหมมีไหม
ประจำเลยค่ะ
ขอดูหน่อยได้ป่ะ
เดี๋ยวอันนี้นี่ตัวอย่างก่อนตัวอย่างก่อนตัวอย่างอ่าอ่า
เดี๋ยวเป็นตัวอย่างให้และให้บอสกับพี่ธัญญาเนี่ยตัดสินว่าใครจะชนะ
เออเออเออ
อ่า
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวทำตามนะฮะ
คุณคุณก่อนก่อน
ค่
อ่ะ จีน่าไม่เอาอย่างนี้นะ
ถ้าหมาบูลด็อกอันนี้หมาบูลด็อกอ่ะจีน่าก่อนหนึ่งสองสาม
จีน่า อ่ะ สองสาม
นี่ประมาณนี้
อ่ะ
อ่ะต่อมา
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวกล้องจับหนึ่งสองสาม อ่า
เออ
อันอันนี้หน้าอันนี้หน้า
เขาอาจจะเข้าใจหน้าหน้าหน้าเฮียฮะเอาแบบหน้าหน้าแบบตลกตลกอ่ะ
เขินเขิน
อ่า
เออ
เอ็ม ทำหน้าแบบ
แบบไหน
เขินเขิน
ตลก
เขินอ่ะน้องเขา
อ่า
อ่ะ
อ่าคนที่สามคนที่สามอ่ะ
เขิน
หนึ่งสองสาม อ่า
แลบลิ้นแลบลิ้นใครชนะบอส
อ่าให้แจ็คแล้วกัน
แจ็คแจ็คนี่แบบอุบาทสุดละ
ผมว่า
ว่าหน้าแย่สุดหน้าแย่สุด
ผมว่าชนะนะ
เออ
คุณ นี่เลยครับผมนางสาว
ขอบคุณค่
นางสาวไทยของ
ไทยของเรานะ
ะ
จีน่า
ครับพี่จีน่านะ
เราค่ะ
จีน่า
ครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนต่อจากนี้ทั้งสามคนต้องเดินทางไปไหนยังไงต่ออีกไหมฮะเดี๋ยวถามถามฟ้าใสดีกว่าเราต้องทำอะไรบ้างเอ่ยต้องเดินทางกันเป็นทีมไหมหรือว่ายังไง
อ่า
ก็เดินทางเป็นทีมค่ะ ด้วย Isuzu Mu X ค่ะ
ครั บ
ก็ต้องไปออกรายการขอบคุณสื่อ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ
อืม อือ
เออ
ดีดีครับ
หือ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถามแอมหน่อยดีกว่าว่าที่บ้านดีใจไหมเมื่อทราบว่าเนี่ยเราติดหนึ่งในสาม
อืม ดีใจมากเลยค่ะ โดยส่วนตัวแอมก็เข้าเป็นคนสุดท้ายคนที่สามพอดีนะคะ ที่บ้านก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเพราะเรามาไกลแล้วก็เหมือนแบบว่ามาไกลเกินที่เราหวังอะค่ะ ก็ดีใจมาก
ค่ะ อือหือก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านเลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่ตื่นมาคุยกับเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 สวยจริงๆสวยจริง